ยินดีต้อนรับสู่คลิปพิเศษที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกข่าวใหญ่ ที่กำลังเขย่าวงการอาวุธ และความมั่นคงในภูมิภาคเมื่อประเทศไทย ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งศักยภาพทางการรบ ด้วยการเปิดเผยอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญที่ผสานเทคโนโลยีระดับโลกจากจีน เข้ากับขุมพลังที่ผลิตในไทยเองอย่างเครื่องยนต์ดีเซล CHD620 ที่จะประจำการในเรือดำน้ำ S-26P รุ่นใหม่ล่าสุด S-26P เรือดำน้ำยุคใหม่ เรือดำน้ำ S-26P คือหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่ถูกจับตามองมากที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยถูกพัฒนามาจากเรือดำน้ำชั้น UN Type 039A ของจีน ซึ่งมีความทันสมัย ทั้งด้านระบบนำร่องการตรวจจับและการพรางตัวใต้ผิวน้ำเรือรุ่นนี้ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์ และภารกิจในน่านน้ำแถบอาเซียน โดยเฉพาะทั้งยังสามารถปฏิบัติการเงียบเพื่อตอบสนองต่อยุทธวิธีสงครามใต้น้ำในยุคปัจจุบัน จุดเด่นของเครื่องยนต์ chd620 ความน่าสนใจที่สุดคือการใช้เครื่องยนต์ดีเซล chd620 ที่พัฒนาโดยจีนแต่ให้ไทยมีส่วนร่วมในการผลิตและประกอบเองภายในประเทศ เครื่องยนต์นี้ถือเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเรือดำน้ำด้วยกำลังสูงความประหยัดเชื้อเพลิง และการปล่อยเสียงรบกวนต่ำทำให้สามารถลาดตระเวนได้อย่างยาวนานและยากต่อการตรวจจับโดยโครงการนี้ยังช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคนิคการผลิตเครื่องยนต์เรือดำน้ำสู่ประเทศไทย เพื่อพัฒนาขีดความสามารถอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของชาติ การส่งมอบและประจำการ เมื่อไม่นานมานี้เรือดำน้ำ S-26P ลำแรกที่ติดตั้งเครื่องยนต์ chd620 ก็ได้ถูกส่งมอบอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะเข้าประจำการในกองทัพเรือไทย โดยการส่งมอบครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับไทย ที่มุ่งเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศ และยังทำให้ไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ในอาเซียนที่มีเรือดำน้ำสมรรถนะสูงระดับนี้ไว้ในครอบครอง ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ การมีเรือดำน้ำชั้น S-26P ช่วยยกระดับความสามารถในการปกป้องน่านน้ำผลักดันสมดุลอำนาจ ในภูมิภาค และเพิ่มศักยภาพด้านการสอดแนมการลาดตระเวนและการปฏิบัติการเชิงรุก ในทะเลการร่วมพัฒนาเครื่องยนต์กับจีน ยังสร้างโอกาสให้ไทยลดการพึ่งพาต่างชาติ ในอนาคตพร้อมปูทางสู่การสร้างระบบซ่อมบำรุง และผลิตอะไหล่ในประเทศ ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณ และลดเวลาการบำรุงรักษา เสียงตอบรับและมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าโครงการเรือดำน้ำ S-26P พร้อมเครื่องยนต์ chd620 เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะนอกจากจะเพิ่มอำนาจการป้องกันประเทศแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่มีศักยภาพต่อยอดสู่โครงการอื่น ๆ ในอนาคตอีก ทั้งยังตอกย้ำบทบาทของไทย ในฐานะประเทศที่พร้อมปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลท่ามกลางความตึงเครียด ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สรุป การประจำการของเรือดำน้ำ S-26P ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไทย CHD620 ถือเป็นความก้าวหน้าเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทย และเป็นหลักหมายใหม่ ที่สะท้อนถึงศักยภาพอุตสาหกรรมอาวุธไทย ที่พร้อมก้าวสู่มาตรฐานสากล ไม่เพียงแค่เสริมแสนยานุภาพทางทหารแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ไทยพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองเพื่อความมั่นคง และความยั่งยืนของประเทศในระยะยาว